ตอนนี้ห้องสมุดก็มี LINE Official แล้วนะคะ มาแอดเพิ่มเพื่อนกันได้นะ จะได้รับข้อมูลข่าวสารกันนะคะ แล้วก็ยังสามารถยืมหนังสือต่อได้ด้วย เช็ควันกำหนดคืนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังดูได้ด้วยนะว่าเราเคยยืมอะไรกันไปบ้าง นี่นะคะ ใครจะแอดผ่าน ไอ ดี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถทำได้เลยนะคะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วนะคะ ก็กดไปที่แชทได้เลยค่ะ หลังจากที่เราแอดเพื่อนแล้วนะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆมากมายเลยนะ ก็จะมีให้เราเลือกลงทะเบียนด้วย ตรงนี้ใครที่ไม่ลงทะเบียนเนี่ย ก็ยังจะสามารถรับข่าวสารต่างๆจากทางห้องสมุดได้อยู่นะคะ ส่วนใครที่ลงทะเบียนเนี่ย ก็จะได้ฟังก์ชันเพิ่มเติมจากทางห้องสมุดด้วย เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการยืมคืนหนังสือตัวเล่มนะคะ ผู้ใช้จะสามารถดูค่าปรับได้ ดูวันที่กำหนดคืนได้ แล้วก็สามารถยืมหนังสือต่อได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนสมัครก็มีดังนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กดอนุญาตค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีหน้าต่างให้เราใส่ username แล้วก็ password นะคะ username กับ password ตรงนี้ก็คือเป็น username กับ password ที่ใช้ในการยืมหนังสือต่อนั่นเองนะคะ username ของนักศึกษานะคะ ก็จะเป็นอีเมลนั่นเองค่ะ ส่วน password นะคะ จะเป็น password ที่ทางห้องสมุดออกให้นะ ถ้าใครไม่ทราบเนี่ยก็สามารถทักมาขอ password ได้เลยนะคะ ก็ให้เรากรอก username แล้วก็ password นะคะ หลังจากนั้นก็คลิกลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะถามว่าเราต้องการเชื่อมต่อบัญชีไหมนะคะ กับ LINE Official วันนี้นะ ก็ให้เราตอบว่าต้องการนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขั้นตอนลงทะเบียนก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกที่รายการยืมนะคะ เพื่อดูรายการหนังสือที่เรายืมอยู่ในตอนนี้ เราสามารถเช็คค่าปรับได้ด้วยการคลิกที่ค่าปรับนะคะ หรือจะยืมหนังสือต่อก็สามารถทำได้ โดยการคลิกที่ยืมหนังสือต่อ เลือกยืมหนังสือต่อทั้งหมด คลิกยืนยัน เรียบร้อยค่ะ ระบบก็จะแสดงรายการยืมสำเร็จให้เรานะคะ พร้อมกับอีเมลแจ้งเตือนมาให้เหมือนปกติเลยนะ คลิกที่ข่าวสารนะคะ เพื่อดูอัปเดตใหม่ๆจากทางห้องสมุดได้นะ ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อยากให้ปรับปรุงตรงไหนพัฒนาอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ